สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ วันนี้สาวรันสิพาห่อเกี๊ยวค่ะ ห่อเกี๊ยว นี่ก็จะมีนี่นะคะ ใส่หมูธรรมดานี่นะคะ เครื่องผสมก็รสชูผงผงดีอะไรนะคะ ผงรสดีนะคะ นี่ก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าเพื่อ ล้างมือหลักมาลูบตะเกียบค่ะ สาวรันเสียได้เบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ ว่าทำยังไงนะโอ้กิ้งทำไมล่ะคะ เราต้องกระสิบแต้มสิล่ะค่ะ นี่นะคะ ใช้ไปเลยนะคะ มือล้างแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ใส่เนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาตะเกียบ สาวสาวลั่นว่าเฮ็ดแบบนี้ ง่ายไหมค่ะ ง่ายสาวสำหรับสาวอลัน จักว่าเพิ่นนั่น หมู่เพิ่นสิเฮ็ดคือสาวลั่นบ่บูเด้อสาวลั่นก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ ทำเหมือนสาวรันหรือเปล่าสาวรันไม่รู้นะคะ อ่ะเด้อค่ะ ถ่ายคลิปไปเบิ่งสั้นๆจ้ะ สั้นๆสาวรันก็สิ พันเกี่ยว ทักทายพี่น้องจ้า ว่ามีงานมีการเนาะพี่น้องเอ้ย หาเรื่องก็หาเวียกหาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกุ้งมี หมูจ้ะ มีเนื้อหมู มีกุ้งมีรสดีมีเครื่องสามกุ้งสามเกลือละค่ะ สาวลั่นกะ สินะคะ ค่ะพี่น้องสาวลั่นว่ามันง่าย <laughs> สาวลั่นเฮ็ดจังซี่มันค่อยได้เร็วค่ะ สาวลั่นห่อจุ่มบ่เป็นเด้อค่ะ สาวยันมันออกมาบ่งามเพิ่นเอาไปเฮ็ดซุปค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นเอาไปเฮ็ดซุปเนาะค่ะเนาะ กระตอมค่ะ นี่ค่ะ สาวลั่นเฮ็ดสี่เดือนหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง เทื่อก็ เฮ็ดเทื่อหนึ่งโดนๆนานๆเฮ็ดเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นานๆทำที ก้มหน้าก้มตาเว้าเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> สาวลั่น นี่ค่ะพี่น้องสิละค่ะ <laughs> เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย เห็นบ่คะอ้าวผัดเอามารีบพี่น้องพี่น้องสิเห็นบ่เนาะ เออสาวลั่นนี่ก็ได้ นี่ค่ะสิลักษณะนี่ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ สาวลั่นก็สิเฮ็ด อันนี้เป้าหมายอยู่ที่สามร้อยแต่จะถ่ายให้ดูเฉพาะ สี่ห้านาทีนะคะ สาวรันก็สิขอจบสาวรันสิไปไล่ต่อจ้ะ ไล่ต่อคุยน้ำพี่น้องน้ำ เนาะค่ะเนาะ ละ บ่คะ สาวรัน นี่ละ แล้วก็เป็นผู้ใดอยากนึ่งก็นึ่งค่ะ ผู้ใดอยากนึ่งก็นึ่งผู้ใดอยาก ต้มแต่ส่วนมากเพิ่นเอาไป ต้มซุปจ้ะ ซุปธรรมดาเฮาเนี้ยซุปต้มจืดนะคะ มาเลยค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะ เห็นนะ สิเอาละสาวท่านก็ใส่ถุง นะคะ ยักสองตัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สาวท่านเฮ็ดบ่อยแล้วล่ะ <coughs> เฮ็ดไปแล้วคลิปนึงแต่เริ่มเฮ็ดคลิปพุ่นนะคะ เฮ็ดไปแล้วอันนั้นเฮ็ดคลิป เด็กน้อยสาวลั่นสิไล่ ไล่คุยน้ำพี่น้ำน้องจักน้อยจักชั่วโมงหนึ่ง หรือว่ามื้อแลงเทื่อเดียวก็บ่จักค่ะ เพราะว่าพี่น้องขึ้นหลายช่วงนี้ สาวลั่นก็สิขึ้นสิดึกๆสาวลั่นมักมาดึกๆเด้อค่ะเด้อ สาวลั่นชอบมาดึกๆอีกตัวนะคะ อีกตัวจ้ะ ก็สิกุ้งมันเฮ็ดให้เฮาต้มฟูจ้ะ ฟู กุ้งสิฟูน้อยๆจ้ะ ค่ะพี่น้องก็สิเป็นจังซี่ มันก็ง่ายค่ะโอ้ยจะเป็นมันง่ายซะพี่น้องเอ้ยเอาละค่ะสาวลั่นเฮ็ดให้เบิ่งสำนีเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ทางใดกะเดี๋ยวสาวลั่นสิขอเวลาเฮ็ดต่อเด้อค่ะเด้อ ทางใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวลั่นให้เด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะทำคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ บ๊ายบายจ้า